สวัสดีครับ ผม เอ็ม เจ นะครับจากกิจสารสิงห์นะครับเอ่อเป็น General Manager นะครับ WE Fitness สาขาเอสพลานาดรัชดานะครับผมนะครับต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยนะครับเอ่อในเรื่องของภาวะโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถไปออกกำลังกายได้นะครับแต่ที่สิ่งสิ่งที่เราขาดไม่ได้เนี่ยก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย แต่ในเรื่องของภาวะที่มีพื้นที่ที่จำกัดเนี่ยในส่วนตัวปัญหาของผมก็คือว่าเราไม่มีที่ที่ให้ cardio ถูกไหมครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเราอยู่ที่คอนโด ดังนั้นนะครับวันนี้เราก็เลยเห็นสินค้าตัวหนึ่งที่อยู่ใน WE Marketplace เนี่ยเราก็เลยสั่งมาลองใช้ดูนะครับซึ่งผมมองแล้วว่ามันน่าจะประหยัดพื้นที่ แล้วสามารถออกกำลังกายตามที่เราต้องการได้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ชื่อ Court Slide นะครับหรือถ้าเราไป search ตามแบบพวก YouTube อย่างเงี้ยก็อาจจะเจอชื่อคำว่า Slider Pad หรือ Slider ต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้มันดียังไงนะครับ อ่าดึงออกมามันก็จะเป็น สอง ตัวแบบนี้นะครับมันก็จะมีแผ่นรองรับแรงกระแทกถูกไหมครับปกติที่เราเห็นกันเราอาจจะใช้เป็นพวกเกี่ยวกับผ้าขนหนูเนาะแต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันอาจจะทำให้เราอ่ะหลุดขาหลุดออกจากผ้าได้นะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถ cardio ได้ใน ในห้องที่มีพื้นที่จำกัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างเช่นเราวาง เห็นไหมเราใช้พื้นที่แค่ประมาณลำตัวเรา นะครับ อ่าวางแขนลงระดับหัวไหล่ถูกไหมครับแล้วก็เอาขาจิกจิกไปเลยนะครับแล้วดึง จับเวลา อ่า ส่วนคนที่จะไปซื้อไปให้ครอบครัวนะครับที่มีพื้นที่ที่จำกัดนะครับที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการปวดหลังนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะต้องบอกก่อนว่าการปวดหลังเนี่ยมันเกี่ยวกับกระดูกสันหลังถูกไหมครับเวลาที่สะโพกเราอ่ะมันงุ้มลง นะครับเราก็ต้องบริหารทำให้ ตัวข้อสะโพกเนี่ยมันดึงกลับมาอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่นะครับที่มีอาการแบบนี้ใช้ได้เห็นไหม ตัวนี้ไม่ได้มีแค่ไว้ cardio อย่างเดียว นอนเลย ตั้งขาไว้ ถูกไหมครับปกติคนเราเวลาท่านอนเนี่ยหลังมันจะเปิด ถูกไหมก็ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนอนง่ายๆในพื้นที่คอนโดนะครับแล้วก็ดึงขาเข้า เห็นไหมมันก็จะเป็นการปรับข้อสะโพกและเกร็งหน้าท้องไว้ อ่าเนี่ยแค่นี้ก็ได้ นะครับหรือเป็นท่ายืดเกี่ยวกับขาด้านหลัง นะครับอันนี้ง่ายๆทำได้ทุกคนนะครับจิกไว้ แล้วก็เลื่อนไป ให้ขาหลังตึง เลื่อนไป เกร็งตามลำตัว เพียงแค่นี้นะครับมันก็สามารถช่วยทำให้เราเนี่ยได้มีการขยับร่างกายต้องบอกก่อนว่า ปัญหาในการข้อจำกัดเรื่องของการเรื่องของพื้นที่หรือการออกกำลังกายเนี่ยหรือว่าการที่จะทำในเรื่องของ movement ต่างๆเนี่ยมันก็สามารถช่วยได้ตัวนี้ ซึ่งสินค้าตัวนี้ครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ WE Marketplace นะครับเพียงพิมพ์เข้าไปนะครับ ดับเบิลยู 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 V ขีดตรงกลางขีดตรงกลางนะครับ marketplace dot com นะครับสินค้าคุณภาพเพื่อสุขภาพคัดสรรมาที่นี่ WE Marketplace เพื่อคุณ สวัสดีครับ